ดาวพฤหัสย้ายจะส่งอิทธิพลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีพฤษภบ้าง เราไปฟังกันค่ะ เดี๋ยวจะขอเกริ่นลักษณะของดาวพฤหัสก่อนว่า ดาวพฤหัสนี่เราใช้เลขไทยเลข5เป็นตัวแทนของดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวพฤหัสบดีนี่จัดว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ ธาตุดิน เขาจะโคจรราศีละประมาณ1ปีค่ะ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนของสองเกษตรก็คือราศีธนูกับราศีมีน ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวธาตุดิน เป็นดินที่แข็ง ธรรมชาติดินอย่างดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดินที่แข็ง แห้ง กร้าน จัดอยู่ในประเภทดินที่ค่อนข้างดอนแข็งแน่น ไม่ทลายลงได้ง่ายนะคะ สภาวะบ่งถึงความเข้มแข็ง หนักแน่น ถึงแม้ว่าสภาวะจะแรงแต่จะไม่รุนแรงหักโค่นใดๆทั้งสิ้น ดาวพฤหัสบดีนี่แสดงถึงความยึดมั่น ความศรัทธา ใฝ่ในบุญกุศล คุณธรรมความดี การมีอุดมคติ บ่งถึงความแพร่ไปสู่ความดีงาม ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ ความถูกต้องนะคะ ความอดทนอดกลั้นช่วยเหลือ ความรู้วิชาการต่างๆ โชคลาภ การเกิดการเจริญเติบโตนะคะ ดาวพฤหัสบดีนี่โคจรย้ายจากราศีธนู เข้าสู่ราศีมังกร ในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 เป็นเวลาประมาณสัก 2:50 น.ค่ะ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวของสติปัญญาความรู้ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ หมอ พระครูบาอาจารย์ การศึกษา คุณธรรมความดีงาม โอกาสของชีวิต เมื่อเขาโคจรไปอยู่ในภพใดเรือนใดราศีใดก็ตามนะ ก็มักจะนำความดีงาม ความสำเร็จ ความช่วยเหลือ และความส่งเสริมไปให้นะคะ ต่อเจ้าชะตา ดาวพฤหัสบดีโคจรมาในรอบนี้นะ ถือว่าให้คุณประโยชน์ได้ไม่ค่อยเต็มที่นัก ก็เป็นเพราะว่าปกติแล้วดาวพฤหัสบดีจะโคจรไปอยู่ที่ราศีใดเขาก็จะต้องอยู่ตรงนั้นน่ะ เป็นระยะเวลาประมาณสัก1ปีค่ะ แต่ดาวพฤหัสบดีนี่มาโคจรในราศีมังกร คราวนี้ อยู่ได้แค่4เดือนกว่า ก็โคจรวิปริต ย้ายออกไปอีกแล้ว แล้วก็จะถอยหลังกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ช่วงประมาณเดือนกันยาและตุลาค่ะ จากนั้นก็โคจรเดินหน้าย้ายราศีไปอีก และเหตุผลอีกข้อหนึ่งก็คือ ดาวพฤหัสบดีเข้ามาในรอบนี้ที่ว่าให้คุณประโยชน์ได้ไม่ค่อยเต็มที่นักอ่ะ มันก็เพราะว่า ดาวพฤหัสบดีที่ราศีมังกรเนี้ย จะมีตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นนิจ อันมีความหมายคำว่าต่ำน้อย มันเลยทำให้สิ่งที่ควรจะดีควรจะได้ลดน้อยถอยลงไป การที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาให้คุณประโยชน์แก่ผู้ใดนั้น ในดวงเดิมของผู้นั้นอาจจะต้องมีดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร หรือดาวจันทร์ตั้งรับอยู่ในดวงชะตานะคะ และดาวทั้งหมดนั้นจะต้องไม่เป็นกาลกินีหรืออยู่ในเรือนภพที่เสียหาย และนี่ก็คือคำพยากรณ์ที่เกิดขึ้นด้วยอิทธิฤทธิ์ของดาวพฤหัสบดีต่อคนราศีพฤษภค่ะ ซึ่งจะพยากรณ์โดยใช้เฉพาะดาวพฤหัสบดีดวงเดียวเท่านั้นนะคะ ชาวราศีพฤษภนี่ดาวพฤหัสบดีมาอยู่ในภพศุภะ แปลว่าความเจริญ ความสุขนะคะ การเดินทางไกลต่างประเทศ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู หัวหน้าสิ่งที่ดีงาม ความมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดาวพฤหัสบดีมาอยู่ตรงเนี้ย ส่งผลดีต่อชาวราศีพฤษภก็คือว่า มาส่งอิทธิพลทำให้เราเจริญขึ้น มาใช้ความรู้สติปัญญาของเจ้าชะตาต่างๆเนี่ยทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น พัฒนาขึ้น เติบโตขึ้น เจริญขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์เจ้าชะตาด้วย มาส่งเสริมเรา ให้มีชื่อเสียงนะคะ ดาวพฤหัสบดีมาจากภพเดิมก็คือราศีมีนก็คือภพลาภะ ก็คือความเจริญ ความสำเร็จได้ง่าย ได้มาแบบฟลุกๆ มีชื่อเสียงเกิดขึ้นได้ ทำอะไรก็สำเร็จ เป็นที่รักที่ใคร่ของคนรอบข้างนะคะ และราศีธนูก็คือภพมรณะ ย้ายมาสู่ภพศุภะนะคะ ค่อนข้างจะเสียหาย เป็นเรื่องของความเจ็บป่วยไข้ เป็นเรื่องของความตาย เป็นเรื่องของการเสียเงินเสียทอง แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าจะมองในแง่ดีนะ ภพมรณะคือสิ่งที่เสื่อม คือของที่เสียหาย ไม่ว่าจะคนหรือว่าสิ่งของก็ตามนะคะ มาอยู่ศุภะ หมายความว่าถ้าทายในแง่ดีก็คือว่าเจ้าชะตาเนี่ย จะสามารถนำสิ่งต่างๆที่เคยเสียหาย จากอาจจะ เคยที่ไม่ดีมาก่อน หรือมันพัง มันเก่า มันชำรุดอะค่ะ กลับมารีไซเคิล กลับมาปรับปรุงซ่อมแซม มาเปลี่ยนแปลง ให้มันเกิดความ เป็นประโยชน์มากขึ้น ดีงามมากขึ้น เป็นประโยชน์ต่อเจ้าชะตามากขึ้นค่ะ และนี่ก็คือการสรุปดวงช่วงดาวพฤหัสย้ายที่ส่งผลต่อชาวราศีพฤษภนะคะ เพื่อเป็นเกณฑ์ให้ทราบล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ